เป็นวันที่เราได้ของขวัญชิ้นใหญ่มากใช่ไหมลูก
ครับ
ใหญ่สุดไหมที่เคยได้
ใหญ่สุดครับ
ใหญ่สุดแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกภูมิใจครับ
ภูมิใจแล้วความภูมิใจตอนนี้ลูกอยากจะบอกใครที่สุดว่าเรารู้สึกยังไงลูกอยากบอกใครลูก
บอกแม่ครับ
อยากบอกแม่นี่ พูดผ่านกล้องนี่ลูกเชิญเลยครับ
แม่หนูทำได้แล้วนะ ได้เตาแก๊สไปทำกับข้าวกินแล้ว หนูทำได้แล้วนะหนูรักแม่นะ
รู้สึกยังไงกับตัวเองตอนนี้ครับ
รู้สึกดีใจครับที่ปลดหนี้ให้พ่อครับ
อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดลูก
บอกกับพ่อครับ วันนี้ที่หนูมาปลดหนี้ให้พ่อนะหนูปลดหนี้ให้พ่อได้แล้วนะ
อยากจะบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุดลูกตอนนี้
บ่เท่า
บอกพ่อเฒ่า ผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกอยากจะบอกอะไรกับท่านครับ
เต้ามีบางเงินแบบบ่เต้าเลยนะให้บ่เต้ารักษา น้องทำได้แล้ว บ่เต้าน้องรักบ่เต้าที่สุด ครับ
นี่แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรพ่อโก๊ะ
ตัดไม้ครับ
โชว์ตัดไม้
ครับ
ยังไงลูกหมายถึงยังไงคะ
แบบเอาเลื่อยยนต์ตัดครับตัดต้นไม้ครับ
เลอ
เอาไปทำอะไรอะครับ
เอาไปทำกระดาษพวกไฟฟ้าแล้วก็ไปทำเฟอร์นิเจอร์ครับ
เราไปเริ่มตัดไม้ได้ยังไงครับโก๊ะ
เห็นพ่อแม่เหนื่อยครับเลยอยากช่วยพ่อแม่ครับ
เดี๋ยวเรามีเกมบางอย่างท้าทายน้องโก๊ะบนเวทีด้วยทีมงานครับจัดเตรียมอุปกรณ์เลยครับ
โอ้ผ่าเลย
ภารกิจแรกผ่าฟืน โก๊ะพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ประจำที่ครับ เข้าสู่ภารกิจของซูเปอร์เทนครับ เราท้าน้องโก๊ะ ผ่าฟืน10ท่อน ภายในเวลา30 วินาทีครับโก๊ะ เตรียมตัวนะลูก ถ้าโก๊ะพร้อมแล้ว จับเวลาลูก1นะครับ2 ครับ
นี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พอลูก
โอเค
3ครับ4ครับ5ครับ
อ่า
6 ครับ7ครับเวลาเหลือเยอะลูก8
โอเค
2ชิ้นลูกเวลาเหลือเยอะ
เก้า
ชิ้นเดียวลูก
อันเดียว
เดียว
เรียบร้อย โอ้โห เป็นวันที่เราได้ของขวัญชิ้นใหญ่มากใช่ไหมลูก
ครับ
ใหญ่สุดไหมที่เคยได้
ใหญ่สุดครับ
ใหญ่สุดแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
รู้สึกภูมิใจครับ
ภูมิใจแล้วความภูมิใจตอนนี้ลูกอยากจะบอกใครที่สุดว่าเรารู้สึกยังไงลูกอยากบอกใครลูก
บอกแม่ครับ
อยากบอกแม่นี่ พูดผ่านกล้องนี่ลูกเชิญเลยครับ
แม่หนูทำได้แล้วนะ ได้เตาแก๊สไปทำกับข้าวกินแล้ว หนูทำได้แล้วนะหนูรักแม่นะ โตขึ้นแม่จะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
โอ้
และหนูจะเลี้ยงดูแม่เอง
โอ้
นี่ไง
ครับครับ
ยิ่งกว่าความสามารถ ก่อปูนเหรอ
อ๋อ
ทางคณะกรรมการครับภารกิจนี้เราจะท้าทายน้องฟลุ๊คให้ก่อกำแพงครับเริ่มต้นเขาต้องลำเลียงอิฐมาทีละก้อนนะครับโดยใช้รถเข็นล้อเดียวซิกแซกครับเอาอิฐมาวางก้อนแรกแล้วก็ฉาบให้กำแพงก่อขึ้นมาสำเร็จโดยใช้อิฐ3ก้อนทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลา100 วินาทีครับ ไอ้ก่อกำแพงเนี่ยไม่ยากครับ
ครับ
ความยากคือการซิกแซกกับมีเงื่อนไขเวลาคือปกติเวลาเราทำช่วยคุณพ่อลูกไม่มีเวลามาจับเรา
ใช่ครับ
แต่นี่คือภารกิจที่อยากท้าทายทักษะความสามารถของน้องฟลุ๊กนะครับฟลุ๊กลูกประจำที่ครับ เตรียมตัวนะครับ
ครับ
100 วินาที จับเวลาครับ มาแล้วครับอิฐก้อนแรกครับ ซิกแซกครับ
ดีลูกดีดีดี
ตรงนี้ต้องก่อกำแพงอิฐนะครับต้องใช้ปูนช่วยครับ
ดี
ปูนนี่ต้องมีด้านล่างและด้านข้างด้วยนะครับ
ปะ อ่า
สวยงาม
ไปเลย
ไป
ด
ดีดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟุกใจเย็น
ี โอ้มันคล่องตัวมาก
ก้อนแรกไปแล้วนะครับก้อนที่2 ครับ
ดี
คล่องตัวมาก
ดีลูกดีดี
เก่งลูก
เวลาเหลือเยอะลูก
เออ
ดี
เออ อ๋ออ๋อมันต้องมีเชือกเอา
สวยงาม วางเลยวางเลย
เลยลูกวาง เออ
ปาดครับปาดปูนครับ
โอเคไป
เออ
ต่อครับ
ดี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 
เหลืออีกก้อนเดียวครับเวลาเหลือเยอะลูก
เวลาดีเวลาดี
เวลาเหลือเยอะครับ
เวลาดีเวลาดีลูกเวลาดี
ก้อนสุดท้ายครับ
ไป
ไป
ซิกแซกลูก
เออ
ดี
เออ เออ ดี
มาเลย
สุดท้ายครับ
ท้าย
ฉาบปูนลูก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เวลาเหลือเยอะลูก
มา มา เออ
เวลาเหลือ15 วินาทีครับ
หนึ่งนิดเดียวบางๆบางๆ
ปูนด้านข้างครับ
เร็วปาดเลยวาง
เลยไปเอาเลย
วางลงไปครับ
ปาดเลยปาด
ปาดลูกปาดปาดปาด
ปาดเลยปาด
ปาด อีกทีลูกอีกทีครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ว่าง โอ้
เยี่ยมเฉียดฉิว
ลูกทางนี้ครับ
โอ้โห
ผมดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ
ความสวยงามดี
ฝั่งพี่หอยโอเคไหม
โอเคมาก
กำแพงก่อเรียบร้อยแล้วภารกิจนี้ผ่านครับ
ครับผม
ยอดเยี่ยมจริงๆครับทีมงานครับแก่ภารกิจครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้ปลดหนี้ให้พ่อครับ
อยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุด
บอกกับพ่อครับ วันนี้ที่หนูมาปลดหนี้ให้พ่อนะหนูปลดหนี้ให้พ่อได้แล้วนะ หนูรักพ่อนะครับ
พ่อก็รักหนูลูก
ขอบคุณครับ
และเตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจของ The กรีดยาง ทีมงานนำเลขไปติดนะครับบนต้นยางต้นต่างๆนี่เราใช้วิธีมัดได้ลวดนะครับไม่ได้ตอกนะครับ ติดบนต้นยางต่างๆนะครับจำนวนตัวเลขก็คือ28ต้นยางครับ โจทย์ที่เราท้าทายน้องน้ำพุครับเราจะทายปริศนาซึ่งคำตอบจะเป็นตัวเลขคำตอบเป็นตัวเลขถ้าตอบถูกนะครับจะมีสิทธิ์ในการกรีดต้นยางต้นนั้นๆเรามีเวลารวม100วินาทีครับ ให้ น้องน้ำพุกรีดต้นยางให้ได้3ต้นอะไรคือคำว่ากรีดสำเร็จ น้ำยางต้องไหล
ต้องไหลลงมา
จึงจะไปต้นต่อไปได้ เวลาคือ100วินาทีครับ
เบอร์เสื้อของพี่เจชนาทิพย์ลบเบอร์เสื้อของพี่อุ้มธีรทร
10อ่ะ
ถูกต้องไปเร็ว
เสื้อพี่อุ้ม
เสื้อ
เอาไปลบเสื้อพี่เจชนาทิพย์นะครับได้15ครับ
ธีรทร
โอ้ไวจังเลย
คือ18ลบ3ครับ นี่คือกรีดยางนะครับ กรีดแล้วครับน้ำยางต้องไหลนะครับ ไหลแล้วก็จะต้อง ลงในภาชนะก่อนได้แล้วครับ
คอกระเทอคือพยัญชนะตัวที่เท่าไหร่ของไทยครับ ประเทศ ไม่ใช่เลข7
นี่นับแล้วครับนับแล้วครับนับแล้วครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ12ไปต่อครับ
เออเก่งเลย
ไปที่ต้นยางต้นที่12ครับ
ไม่เจอ
โอ้ยวิ่งหัวซุกหัวซุนเลย
เอาครับเริ่มเก่งครับ ครับ โอ้น้ำยาง
มาไหม
น้ำยางนี่แหละครับนี่คือปัญหาครับ ไหลช้าครับ
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่หยดครับยังไม่หยดครับ เวลา เกิน30วิครับ
โอ้ยขาอยู่นี่
ยังไม่หยดครับ
หยดสักติ๋มเถอะ
หยดแล้วครับ
โอเคผ่านครับข้อสุดท้ายครับวันพ่อบวกวันขึ้นปีใหม่
ถูกต้องวันพ่อบวกวันปีใหม่ได้เท่ากับ6 ครับ
5 กับ 1 6
พ่อกับวันปีใหม่อะ
โอ้โห
ไหลเร็วๆไหลเร็วๆไหลเร็ว
โอ้ยนี่ไหลเร็ว
โอ้โห
เออ
อยากจะบอกความรู้สึกนี้กับใครที่สุดลูกตอนนี้
บ่เท่า
บอกพ่อเฒ่าผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกอยากจะบอกอะไรกับท่านครับ
เต้าเป็นบาเงินบาบ่เต้าเลยนะไอ้บ่เต้ารักจ้า น้องทำได้แล้ว บ่เต้าน้องรักบ่เต้าที่สุด ครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ